ซึ่งมีเนื้อที่อยู่ประมาณ5 ไร่ 2 งานนะครับ ตรงนี้มีหลวงพ่อเสวกเนี่ยท่านเป็นเจ้าสำนักสงฆ์แล้วก็สถานที่แห่งนี้ท่านได้มาก่อสร้างแล้วก็อนุรักษ์เข้าไว้นะครับ จะสังเกตได้ว่าสถานที่ตรงนี้มีวัตถุโบราณบนพื้นดินนะครับ มี ถ้วยชามสังคโลกในสมัยก่อนในยุคสุโขทัย ซึ่งชุมชนแถบนี้เมื่อ ทำมาหากินทำการเกษตรด้านข้างเนี่ยเขาจะพบเจอบ่อย ส่วนหนึ่งที่นาโพนทองแห่งนี้เมื่อเจอแล้วก็จะเก็บไว้ในห้องนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยที่เจอแล้วเขาก็ไปเก็บไว้ตามบ้านก็มี นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลักฐานสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงอารยธรรมในสมัยก่อนเป็นที่ตั้งรกรากของชุมชนโบราณนะครับในอดีตเมื่อสมัย 700-800 ปีก่อน และตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเกลือพันปี ที่ชุมชนเนี่ยเขาสืบขานกันมานานนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นยุทธปัจจัยอย่างหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีตระกูลเก่าแก่ที่ ในเขตพื้นที่เนี่ยอย่างตระกูลศรีชาวนาตระกูลมีศรีตระกูลจันทคุณเนี่ย นะครับ ตามประวัติเล่าขานว่าเป็น ตระกูลที่ได้รับพระราชทานจากพ่อขุนศรีอินทราทิต เพราะจากประวัติของการเล่าขานของพระสงฆ์ก็ดีของคนเก่าแก่ก็ดีว่าภาคพื้นนี้เป็นจุดที่ตั้งกองพลที่ 11 นะครับ เพื่อส่งไป สู้รบ กู้เอกราชคืนจากขอมในยุค ประมาณ 1,730 กว่าปีในยุคนั้นนะครับ อันนี้จากประวัติการเล่าขานของคนโบราณนะครับผม
ประโยชน์ของการใช้บ่อเกลือที่นี่ชาวบ้านเขาเอาไปทำอะไรยังไง
เบื้องแรกเนี่ยสมัยก่อนเขาเรียก ก็ว่าการเคี่ยวเกลือ คือเอาเกลือเนี่ยน้ำเค็มตรงเนี้ย เอาไปต้มแล้วก็ ใช้เป็นเกลือที่ใช้สำหรับการปรุงอาหารในสมัยก่อน
อืม
เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นไม่มีการขนส่งเกลือจาก ในตัวเมืองเข้ามานะครับ
อืม
เป็นชุมชนเก่าแก่ นะครับ ต้องอาศัย ก็เรียกว่าทรัพยากรที่มีประโยชน์ที่สุดในพื้นที่ นะครับเนี่ย
ตรงนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านได้ไหมฮะ
ครับ ครับผมเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
เนื่องจากแหล่งเกลือโบราณและการต้มเกลือในจังหวัดพิษณุโลกด้วยกัน มีการสืบทอดจาก คนในชุมชนจากรุ่นหนึ่งไปยังคนอีกรุ่นหนึ่ง มีบทบาทหน้าที่ในการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของผู้คนในชุมชนในท้องที่ท้องถิ่น
ปีที่แล้วนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเรานะคะในนามของหน่วยอนุรักษ์ศิลปกรรมธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดพิษณุโลกได้ลงพื้นที่ศึกษาเตาต้มเกลือโบราณนะคะของจังหวัดพิษณุโลกเราก็ได้ค้นพบทั้งหมดอยู่5กระบอกด้วยกันนะคะมีที่ อำเภอชาติการนะคะอยู่ที่บ้านบ่อภาคที่อำเภอนครไทย2แห่งนะคะที่บ้านนาขุมคัน แล้วก็ที่บ่อโพนะคะ แล้วก็ที่ 4นะคะก็จะเจอที่บ้านชมพูนะคะอำเภอเนินมะปรางค่ะ ส่วนที่นี่นะคะบ้านนาขามเป็นบ่อที่5นะคะ ซึ่งถือว่าอยู่ใกล้เมืองมากที่สุดนะคะ เราได้ทำการค้นคว้านะคะ แล้วก็พบว่าที่นี่มีศิลปกรรมธรรมชาตินะคะ ที่ค่อนข้างที่จะมีความโบราณนะคะ มีวัตถุโบราณ ไม่ว่าจะเป็นไห มีเครื่องปั้นดินเผานะคะ แล้วก็มีเตาทุเรียงนะคะ และแม้กระทั่งเตา 12 หลุมแล้วก็พบที่นี่ด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่ หายไปจากการต้มเกลือนะคะ ที่สอบถามจากคนเฒ่าคนแก่ที่อายุ ประมาณ 90 กว่าปีนะคะ ก็คือไม่มีการต้มเกลือมาแล้วนะคะ สอบถามไปสอบถามมาชาวบ้านคาดว่าจะไม่มีการต้มเกลือมาแล้วประมาณ 800 กว่าปีนะคะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราก็เลยลงมาในพื้นที่นะคะ ร่วมกับ ทางผู้บริหารนะคะของมหาวิทยาลัยแล้วก็วัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เข้ามาฟื้นฟูนะคะ กระบวนการนะคะ พิธีกรรมความเชื่อนะคะ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของการต้มเกลือสินเธานะคะ ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือร่วมใจกันอย่างดีมากนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ได้ตกลงกันว่าหลังจากนี้ขึ้น4ค่ำเดือน4ของทุกๆปีนะคะ จะเป็นพิธีการเปิดบ่อเกลือของบ้านนาขามค่ะ
ได้ต่อยอดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เอานำเกลือไปเนี่ย
ได้ค่ะ ตอนนี้ที่ทางชาวบ้านนะคะได้มีการคิดค้นนะคะสูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปาเกลือนะคะ หรือว่าเป็นทำเป็นสบู่นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งได้ไปปรึกษากับสภาอุตสาหกรรมของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็คาดว่าในอนาคตนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ แล้วก็อยากจะทำให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ ที่ให้คนได้เข้ามาเรียนรู้กับวิถีชีวิตนะคะ ว่าเกลือนั้นมีความสำคัญอย่างไรค่ะ และในปีนี้เราได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของจังหวัดพิษณุโลก และจะขึ้นในระดับประเทศต่อไปค่ะ
เราค่อยๆตะบัดเชี่ยวจางเนี่ย เขาเรียกว่า ไปเอามาแจกที่ ไปเอามาแจกเลย พอต้มไปต้มไปนะครับเมื่อ น้ำ เริ่ม
ช้า
เกลือ
เค็มปิดปีเลยเค็มเป็นเกลือสินเทานะ
เพราะว่าขุดบ่อที่นี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นน้ำเค็มเนี่ยตรงป่ามันตรงนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมไปเดิน
ชิมได้ไหมอ่ะ
ก็ยังเจอวัตถุโบราณนะครับเจอลักษณะไหเล็กๆนะครับ
มากเลยเค็ม เป็นเกลือสิ แล้วก็ชิมอ่ะหนูอ่ะลูกอ่ะชิมเลย
เราเข้าใจว่าเจอ
หยิบไปชิม
ชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่เป็นวัตถุโบราณนะครับที่แตกทำลายอยู่นะครับ
เป็นไงบ้าง เค็ม เนี่ยคือเกลือบ้านหนูหนูเป็นคนที่นี่หรือเปล่า คือถ้าหากว่า ได้ไปพิสูจน์ว่ามันมีคุณค่ายังไง เนาะ กินได้ไหมหรือกินได้ไหมกินไปแล้ว กินได้ไหมกินไปแล้ว
อย่างนี้ดินไม่แตกใช่ไหม แตกไหม
เฉลิมราช
อาจจะมีร้าวบ้าง เนาะ